สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด แม่หมู พิมพ์ผกาสุดยอดแม่เลี้ยงเดี่ยว เป็นคู่แม่ลูกที่ต้องบอกเลยว่าน่ารักและอบอุ่นกันมากๆเลยล่ะครับสำหรับแม่หมู พิมพ์ผกาและลูกชายสุดหล่ออย่างหนุ่มนาย ณภัทรที่ต้องบอกเลยว่าแม่หมูนั้นห่วงลูกชายมากๆเลยครับโดยเพราะแม่หมูเลี้ยงลูกชายหัวแก้วหัวแหวนมาด้วยตัวเองตั้งแต่ยังเด็ก นอกจากนี้ทัศนคติความคิดของแม่หมูนั้นยังมีความคิดด้านบวกและอดทนกับปัญหาต่างๆที่เข้ามาในชีวิตเพียงลำพังซึ่งหลังจากที่เลิกรักกับอดีตสามีไปแล้วแม่หมูก็พยายามเติมเต็มสิ่งที่ขาดให้กับลูกชายอย่างเต็มที่จนบางครั้งความรักที่ให้ลูกชายนั้นมีมากจนเกินไปจนกลายเป็นว่าแม่หมูนั้นโอน้องนายมากๆจนวันหนึ่งต่อยไตรภพได้ออกมาเตือนแม่หมูว่าไม่ต้องกลัวว่าลูกจะขาดความรักเพราะความรักที่แม่หมูให้ลูกไปเด็กจะรู้สึกถึงความรักของแม่ได้ด้วยตัวเอง จนทำให้แม่หมูเปลี่ยนความคิดในการเลี้ยงลูกใหม่จนทุกวันนี้นาย ณภัทรโตมาเป็นหนุ่มหล่อสุด perfect อย่างที่แม่หมูต้องการและยังเป็นสุภาพบุรุษอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้หลักผู้ใหญ่จนเป็นที่รักของทุกคนถึงแม้ว่าที่ผ่านมาครอบครัวของแม่หมูจะไม่สมบูรณ์แบบเหมือนกับครอบครัวอื่นแต่การเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวก็ไม่ได้เป็นปัญหาในชีวิตของแม่หมูเลยแม้แต่น้อยและไม่สำคัญว่าพ่อของลูกจะเป็นใครแต่ที่รู้ๆคือแม่หมูนั้นเป็นผู้หญิงสตรองที่เก่งมากๆที่เลี้ยงลูกชายด้วยความรักและความเอาใจใส่อย่างเต็มที่มาด้วยตัวเองจนทำให้นาย ณภัทรนั้นโตมาจนได้ดีทั้งเรื่องการศึกษาเรื่องการทำงานรวมถึงการวางตัวก็นับว่าเป็นผู้ชายที่สมบูรณ์แบบจริงๆครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ